อ่าเรามาต่อกันที่ข้อสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับนักเรียน ลองมาตั้งเลยนะครับ หนึ่ง สอง เก้า หก นะครับ หนูตั้งเลยนะครับ หารยาวแม่สอง สอง หก สิบสอง หมดไปใช่ไหมครับ สองอะไรลูก สอง สี่ แปด นะครับ เหลือเศษหนึ่งดึงหก สองอะไรครับลูก สอง แปด สิบหก นั่นเองนะครับอ่ะตัวแรกนะครับ เซตแรกนะครับ เกิดจากสองคูณกับ หกร้อยสี่สิบแปด นะครับ หนูก็ทดต่อเนาะ หกร้อยสี่สิบแปด ตั้งนะครับ หารด้วยสองไปต่อนะครับ สอง สาม หก หมดแล้ว สอง สอง สี่ หมดนะครับ สอง สี่ แปด นั่นเอง หมดเรียบร้อยนะครับ เซตที่สองนะครับ เกิดจากสองคูณสามร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ หนูก็ตั้งต่อนะ สามร้อยยี่สิบสี่ ตั้ง หารด้วยสองนะครับ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษเท่าไหร่ลูก เหลือหนึ่ง ดึงสอง สอง หก สิบสอง และสอง สอง สี่ นั่นเองนะครับ เราก็จะได้สองกับ หนึ่ง หก สอง ไปต่อนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ นักเรียนหารด้วยสองเนาะ นะครับ สองอะไรเอ่ย สิบหก สอง แปด นะครับ สอง หนึ่ง สอง เราจะได้สองกับแปดสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ทีนี้แปดสิบเอ็ดนะครับ นักเรียนหลายคนก็ยังจำแม่เก้าได้นะครับ ฉะนั้นแปดสิบเอ็ดเกิดจากเก้าคูณกับเก้านั่นเองนะครับ แต่ว่าเก้านั้นสามารถแยกออกได้อีกนะครับ เก้าเกิดจากสามคูณกับสามนั่นเองนะครับ ได้ทั้งคู่เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ การแยกตัวประกอบนะครับ เราจะเขียนได้ว่านะครับ นักเรียนราก ที่สองนะครับ ยาวไปเลยเนาะ สองมีกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม และสี่ นะครับ สามก็มีสี่ตัวอีกแล้วนะครับ นักเรียนเขียนให้ครบนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครูปาล์มย้ำเสมอว่ารากที่สองนั้นคือ แฝดคู่นั่นเองนะครับ แฝดสองนะครับ นักเรียนก็จับคู่เลยนะครับ เราจะได้ว่าคู่ที่หนึ่งนะครับ สอง คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สาม และคู่ที่สี่ นะครับ จับคูณกันให้หมดเลยนะครับ นักเรียน สอง สอง สี่ นะครับ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก นั่นเองนะครับ